ของความกลัวนั้นไป เธอจะเดินไปในทิศทางเดียวกับเวลาในทางที่เธอรู้ไม่ย้อนกลับมา ใจฉันอ่อนล้า ในวันที่รู้สึกไร้ค่า ดังดวงตะวันที่ส่องมา ส่องมาตรงนี้ ทุกครั้งฉันมีเธอเป็นที่พักใจ ในวันที่ใจฉันอ่อนล้า ในวันที่รู้สึกไร้ค่า ดังดวงตะวันที่ส่องมา ส่องมาตรง เข้าใจ ให้เธอค้นดูก่อนค้นหาคำตอบ อยากให้เธอลอง ลองดูฉันในที่เธอแน่ใจ ถ้าเผื่อตัวฉันทำให้เธอเสียใจ อย่าเสียเวลา อย่าเสียน้ำตา ถ้าหากวันที่สวยงาม อาจเป็นเพียงแค่เมื่อวานจากกี่ปีที่เลยผ่านฉันไป ไม่อาจเป็นเช่นวันเก่า ที่สะท้อนเรื่องราวที่สวยงามความทรงจำที่ว่างเปล่า นั้นจะอยู่ กับฉันตลอด วันที่สวยงาม อาจเป็นเพียงแค่เมื่อวานจากกี่ปีที่เลยผ่านฉันไป One, two, three, four. ที่ไม่ยอมตื่น ในทุกคืนวัน มีฉัน ที่ยังหลงทาง ลึกลงไปข้างใน เป็นเพียงฝัน ที่ฉันเฝ้ารอ ในทุกคืนวัน เป็นเพียงฝัน ที่มีเธออยู่ ที่มีเราอยู่ ไม่เคยได้รู้มาก่อน ไม่เคยทำความเข้าใจ ฉันเองได้พบคำตอบ ที่ตามหามา ตลอด ไม่เคยได้ มาก่อนไม่เคยได้เปิดหัวใจ ฉันยอมพ่ายแพ้ทุกอย่างในความงามที่ฉันได้สัมผัส แต่ฉันยังคงรอใจของฉันนั้นเองก็รู้ดีเธออยู่ที่แดนไหนก่อนที่ใจของฉันจะสลายไปโอ้ฉันรอเพื่ออะไรใจของฉันและเธอต่างรู้ วิ่งวนอยู่ภายในใจกับสิ่งที่มันไม่เหมือนวันก่อนทบทวนเรื่องราวที่ค้างคาฉันเคยคอยก็รู้สึกแม้จะร้องบอกเสียงดังเท่าไรดังเท่าไรก็ยังไม่รู้ไม่เคยเข้าใจไม่อาจร้องบอกถึงคนข้างในและความจริงในตอนสุดท้ายอาจเป็นฉันและเธอที่โดนทำลาย ความทรงจำที่ฉันเก็บมันเอาไว้จะอยู่ยังไง ถ้าเธอได้รู้มีบางสิ่งที่อยู่ข้างใน มันมีค่าพอหรือเปล่า ถ้าฉันต้องเก็บความรู้สึกที่ซ่อนเอาไว้ ฉันกลัวว่าใจ ฉันรับมันไม่ไหว จะบอกความรู้สึกที่ซ่อนเอาไว้ ฉันกลัวว่าใจ เธอไม่รับเอาไว้ทบทวนตลอดมา จะบอกกับเธอดีไหมหัวใจ ถ้าเธอได้ลองเปิดใจที่ปิดเอาไว้เธอจะเข้าใจทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา มองให้ลึกลงไป ข้างในจิตใจ เรื่องราวมากมายที่ต้องทบทวน ในใจ ระบายในสิ่งที่เราต้องการเพียงร้องร้องบรรเลงออกไป ถ้อยคำของเธอที่มันยังค้างคา ฉันเพียงต้องการออกไปตะโกนและตอบไปย้ำซ้ำใจเพียงร้องร้องบรรเลงต่อไป ปล่อยการเวลาได้เดินทางของมันไป ปล่อยให้ใจได้พักให้มันได้หยุดเคลื่อนไหว วันเวลาที่เราได้เคยพรากของมันไป คงไม่อาจจะย้อนทำได้เพียงแค่เข้าใจ
ตัวเองก่อนความเจ็บช้ำ ที่ฉันต้องเจอกับความผิดหวังตลอดมาให้น้ำตามันได้รินไหลออกมา ให้หัวใจกลับมาอีกครั้ง
อย่างน้อยก็ฉันเคยมีความหมายกับใครสักคนหนึ่ง อย่างน้อยก็ฉันก็ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ฉันเป็นอยู่ ถึงแม้ว่ามันไม่เป็นดังฝันที่ฉันได้เคยบอก อย่างน้อยก็ทำให้เราเรียนรู้ มองดูตัวเขาไม่ต่างสิ่งนั้น บางครั้งเขาอ่อนแอ บางทีเขาพ่ายแพ้ มองดูใจฉันไม่ต่างกับเขาสักเท่าไหร บางครั้งฉันอ่อนแอ บางทีฉันพ่ายแพ้ สิ่งที่เธอไม่ได้รู้เห็นมัน มันต่างจากเดิมที่เคยเข้าใจ อาจจะเป็นเพราะฉันที่ทำพลาดไป ฉันอยากจะบอกให้รู้ว่าคุณเข้าใจ ว่าฉันมีเพียงน้ำตาที่ยังรินไหล คงทำได้แค่เพียงเก็บไว้ มีฉันมีเพียงใจที่อ่อนแอ แม้อาจดูเหมือนไปเกินไป ทำได้เพียงแค่เก็บเรื่องเราไว้ ฉันมีเพียงใจ ที่อ่อนแอ แม้อาจดูเหมือนไปเกินไป ทำได้
แต่ในการเดินทาง ฉันไม่รู้มันเป็นยังไง ยังคงบอกตัวเอง ฉันไม่รู้ไม่เคยเข้าใจ ที่เคยสว่าง สวยงามแค่เพียงพริบตา สองเราไม่มีวันกลับคืนย้อน
อาจมีบางทีที่ฉันตั้งคำถามว่าใจของเธอนั้นคิดเช่นไรอยู่ เพราะความฝันที่ฉันได้วาดเอาไว้ อาจเป็นจริงขึ้นมา
สิ่งที่ฉันเผชิญอยู่ข้างในใจ มันคงเป็นอย่างไรที่แพ้เขา ไม่มีใครได้รู้นอกจากตัวเรา
มือมาครับมือมา
ใจเอ้ยใจ เหตุใดไม่เคยได้กอดแม้ดวงดาว แม้จะนานนานสักเท่าไหร่ ใจของฉันไม่เคยเปลี่ยนไป แม้จะเป็นอย่างไรเพียงเห็นเธอมีความสุขใจ ถึงเวลาที่เขาคงไม่อยู่ แม้ไม่อาจเปลี่ยนใจเธอก็รู้ ความรักในใจของเขาคง ถึงเวลาที่เขาคงไม่อยู่ แม้ไม่อาจเปลี่ยนใจเธอก็รู้ ความรักในใจของเขาคงเปลี่ยนแปลงเป็นอื่นไกล
เอาใหม่เอาใหม่ขออีกทีขออีกทีข้างกายครับ
แค่เธอต้องการจะไปหา โอ้เธอฟูมฟายคงไม่มีประโยชน์ ไม่ยอมทิ้ง ให้เธอต้องหวั่นไหว ฉันเองจะรักเธอเอาไว้ ให้เธอลองปล่อยให้มันเป็นไป ไม่ต้องห่วงฉันจะเข้าใจ เธอไม่ต้องห่วง
มาด้วยกันจนถึงวันนี้นะครับ ก็ไม่เคยเสียใจเลยที่ได้ แบบ เออทำวงมาด้วยกันอะไรเงี้ย แล้วก็วันหนึ่งที่น้องตัดสินใจแล้วเราก็ยอมรับในการตัดสินใจของน้องนะครับ ก็ผมกับเอก็จะทำ Safeplanet ต่อไปนะครับ แล้วก็ยี่ก็ ยังไงถึงแม้ว่าอีกไม่กี่วันเนี่ย ยี่จะไม่ได้เป็น ไม่ได้อยู่
นะครับ ก็ขอบคุณลีโอนะครับ สปอนเซอร์ของพวกเรา ขอเสียงให้ลีโอหนึ่งทีนะครับ ก็ขอบคุณ media partner นะครับ The
ที่สุดของคอนนี้เลยนะครับ คือทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะครับ ขอเสียงให้ตัวเองครับผม ขอบคุณมากครับ ทุกคนทั้งผลักทั้งดันทั้งชนเราจนเรามาไกลกว่าที่เราคิดไว้เยอะมาก
ตามหา สัญญาณนำทาง ที่เห็นจากไกล ว่า ตามหา ถึงโลกที่เลวร้ายจากไปแล้วก็คงจะดีไม่น้อยแค่เพียงเธอมองฉันโปรดฟังฉัน ที่เลวร้ายจากไปแล้วก็คงจะดีไม่น้อยแค่เพียงเธอมองฉันโปรดฟังฉันก็คงจะดีไม่น้อยแค่เพียงเธอยอม ทั้งที่รู้ฉันรู้และเข้าใจ ตลอดมา ที่ฉันทำฉันนั้นยังคงรอ ทั้งที่รู้แต่ฉันยังคงตามหามา ที่ดินแดนหนึ่งที่เรา ไป
โอเคแต่แถวเดียวกันนะ ขอบคุณมากครับทุกคนยืนกันแบบสุดยอดมากๆจริงๆครับ เก็บที่ระลึกครั้งนี้ไว้ด้วยกัน ขอไฟลงที่คนดูเยอะ
สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง โอเค ต่อไปเป็นวิดีโอนะครับอ่าต้องยี่พูดหน่อย
สาม สอง หนึ่ง อยากให้ทุกคนตะโกนดังๆ พร้อมกันว่า Save Planet นะครับ พร้อมไหมครับ สาม สอง หนึ่ง